รถยนต์เบรกแล้วรถส่ายต้องระวังอาจเกิดเหตุได้พร้อมแนะนำวิธีแก้ไขขับรถต้องรู้ ขอบคุณคำถามจากพี่ FC ท่านนี้ด้วยนะครับอาการของมันก็คือเวลาที่เราแตะเบรกมีอาการเนี่ยดึงพวงมาลัยนะครับอาจจะดึงไปด้านซ้ายหรือดึงไปด้านขวามีโอกาสเกิดขึ้นกับรถทุกคันโดยเฉพาะรถที่ลุยน้ำมานะครับหรือว่าจอดไว้นานๆแล้วนำมาขับอาการนี้คือความผิดปกติของระบบเบรกส่วนใหญ่จะเป็นระบบเบรกในล้อหน้ามีการทำงานของลูกสูบเบรกนะปกติลูกสูบเบรกจะทำงานพร้อมกันทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับถ้าเกิดอาการแบบนี้เนี่ยมีความผิดปกติก็คือลูกสูบมันอาจจะติดอยู่ด้านหนึ่งนะครับมีการทำงานของระบบเบรกด้านเดียวนั่นคือระบบเบรกมีปัญหานั่นเองหากปล่อยไว้ไม่ได้รีบแก้ไขเวลาฉุกเฉินเราเบรกปุ๊บรถเกิดอาการดึงพวงมาลัยรถปัดนะครับลงข้างทางเกิดอุบัติเหตุแน่นอนดังนั้นรถใครที่เริ่มมีอาการแบบนี้แนะนำให้รีบเข้าอู่หรือเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจเช็คระบบเบรกลูกสูบเบรกปั๊มเบรกตรงล้อด้านล่างโดยเร่งด่วนเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เจอคือลูกสูบขึ้นสนิมก็ต้องถอดมาทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนยางกันฝุ่นลูกสูบต่างๆรถที่ลุยน้ำมาก็มีโอกาสเป็นรถที่จอดนานๆก็มีโอกาสเป็นหรือรถที่ใช้บ่อยๆก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนื่องจากยางกันฝุ่นเนี่ยมันเกิดการเสื่อมสภาพดังนั้นหากรถใครกำลังเป็นอาการแบบนี้ให้รีบแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับหรือหากต่อไปตัวเองเจอกับตัวเองอาการแบบนี้ให้นึกถึงคลิปที่ครูตั๋งแนะนำแบบนี้เลยเข้าอู่เข้าศูนย์เพื่อตรวจเช็คระบบเบรกทันทีอย่าลืมนะครับว่าระบบเบรกมีความสำคัญต่อผู้ใช้รถโดยตรงเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ